สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางด้านของแต๋น ที่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องต่างๆมากมาย โดยแต๋นนั้นได้มีการพูดอยู่3เรื่อง 1. เรื่องของทนายสมเกียรติ 2. เรื่องของทนายตั้มและ 3. เรื่องของยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่บ้าน โดยแต๋นได้มีการพูดถึงเรื่องแรก ของทนายสมเกียรติ โดยได้บอกว่าที่มีคนบอกว่าทนายสมเกียรตินั้นได้มีรายได้อยู่2ทาง ก็อยากจะบอกว่าได้จ่ายเงินค่าทนาย ก็จะมีคดีพญานาคปู่ปาริจิต และต้นไม้แม่โสระพี เรื่องของกองดำและเรื่องของนักข่าว ที่ได้จ่ายค่าทนาย โดยแต่นั้นได้จ่ายให้กับทนายสมเกียรติไปนั้น ส่วนเรื่องของพระพุทธชินราช ที่ทนายสมเกียรติได้ไปที่ปอท.ด้วย ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนจ่ายให้ในตรงนี้ และประเด็นที่ว่าทนายสมเกียรตินั้นรับเงินสองทาง แต่ก็บอกว่าทนายสมเกียรติไม่ได้รับเงินสองทาง อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของทนายสมเกียรติ โดยขอแจ้งให้ทราบได้ทั่วกัน ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องของทนายตั้ม ซึ่งได้มี FC หลายท่านได้โทรมาสอบถาม ว่านายชัยพลนั้นจะเปลี่ยนทนายหรือคะ แต่บอกว่าคดีของน้องชมพู่นั้น อยากให้ทุกคนมั่นใจว่า นายชัยพลไม่คิดจะเปลี่ยนทนาย อยากให้ทุกคนมั่นใจอีกว่าไม่มีการเปลี่ยนทนาย อะไรที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาที่ว่า ให้กับนายชัยพล อยากให้ทุกคนเข้าใจ ก็ได้มีการโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วกับทนายตั้ม ถึงบางที ก็จะมีผิดบ้างผิดพลาดไปบ้างเราก็รู้ว่า FC ทุกคนก็จะเป็นห่วงคนที่ตัวเองรักและเป็นห่วงส่วน FC ทนายก็จะเป็นห่วงทนาย FC ของลุงกับป้าก็จะห่วงลุงป้า แต่อยากให้ทุกคนได้เชื่อมั่น ว่านายชัยพลนั้นเชื่อมั่นในการทำงานของทนายตั้ม นายชัยพลไม่อยากทำให้ทนายตั้มไม่สบายใจส่วนล่าสุดก็ได้มีการพูดคุยกับทนายตั้มครั้งล่าสุดที่ทนายตั้มได้มีการเดินทางมา ว่าลุงถ้ามันเกิดเรื่องราวอะไรก็ตามทนายตั้มบอกว่า หากมีการเกิดเรื่องราวเข้ามาในโลกโซเชียลหรืออะไรก็ตามก็ขอให้ลุงนั้นโฟกัสมาตัวที่ผม ทนายกลับไป ก็จะมีเรื่องราว อยากให้ทุกคนเข้าใจ อยากจะให้ทุกคนที่อยากจะเห็นความยุติธรรมในบ้านเมืองที่เกิดขึ้น อยากจะรู้ว่าบ้านเมืองของเรามีความเที่ยงธรรมอยู่ไหม อยากจะให้ทุกคนร่วมมือกันช่วยทนายจะดีกว่า อย่าสร้างความระแวงซึ่งกันและกัน อยากจะให้ความยุติธรรมให้กับลุงกับป้าจริงๆก็อยากจะให้ช่วยทนาย ช่วยเราได้ก็ฝากขอให้ทุกคนช่วยเอาหลักฐานที่มั่นใจและดีที่สุดส่งมาให้กับทนาย หรือว่าส่งมาที่ลุงกับป้าก็ได้ รู้ว่าทุกคนรักและเป็นห่วงอยากให้ทุกคนช่วยกันจะดีกว่า ถ้ารักกันก็ต้องช่วยกัน ถ้าเรารักใครสักคน เราก็อยากจะช่วยเขา แต่ต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องและตั้งอยู่ในฐานความถูกต้อง ส่วนเรื่องที่3นั้นแตนได้บอกว่ามีคนไลน์มาบอกซึ่งอยากจะบอกว่าคำนี้นั้นแรงที่สุด เหมือนกับจุกอกมันจุกที่อกว่าลุงกับป้านี้นั้นเนรคุณยูทูบเบอร์ ใช่ไหม ขอบอกเลยว่ารู้สึกว่า จริงๆคำนี้ ป้าไม่เคยเนรคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่มาตั้งแต่วันแรก จะพูดถึง ช่องกลางๆและก็ช่องใหญ่ๆที่มาอยู่รอบๆบริเวณบ้าน ทุกคนมีรายได้เหมือนกันป้ากับลุงก็อยากให้ถ่ายชีวิตของเรา มาเพื่อที่จะมีรายได้ ป้านั้นได้ยินแบบนี้ จุกเลยคำที่เขาว่าเนรคุณยูทูบเบอร์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็น FC ของใครของช่องไหนจะไม่พูดแต่อยากจะให้รู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกคนก็ปกป้องลุงกับป้า อยู่กับลุงกับป้าถ่ายตรงนี้มาเยอะแล้ว อยากจะบอกว่า ทุกคนที่มีรายได้จากตรงนี้ จาก FC ยูทูบเบอร์ทุกท่าน ไม่ใช่ FC จากป้าก็ได้ จากยูทูบเบอร์ทุกช่องเพราะทุกช่องต่างมี FC กันแล้ว ป้าก็มีแค่นี้ป้าไม่เคยว่าใคร อยากให้อยู่กันแบบรักใครปองดองกันเปิดใจให้กว้าง คิดแต่อะไรที่มันดีๆทุกอย่างเราก็อยากจะให้เข้าใจกัน ป้าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อยากให้ทุกคนคิดและเข้าใจ ทุกคนก็จะบอกว่า ป้านั้นบ้าอำนาจเพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงได้มีการวางกฎนางรำเพราะเห็นข้างหลัง เบื้องหลังของนางรำนั้น ทุกคนได้มีการติติงกัน คนนี้น้อย คนนี้มาก คนนี้บ่อย ก็เลยหาทางออกให้ มันก็เท่านั้น หาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกคน โดยเห็นว่ามันไม่โอเค ก็อยากจะให้เข้าใจ และก็เปิดใจให้กว้าง คิดแต่สิ่งดีๆ ทุกคนที่มาที่นี่ ทุกคนก็ได้ผลพลอยได้กันทุกคน เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยชาวโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า อย่าตกเป็นเหยื่อ ยอมทำคอนเทนต์เพื่อให้คนด่า ข้อมูล ไร้สาระ แหกตาหลอกลวง เพื่อให้คนเข้าไปดู เข้าไปติดตาม กลยุทธ์ที่เขาใช้ เพราะความอยากรู้ของคน แต่บรรลุวัตถุประสงค์ แอบยิ้มมุมปาก คอนเทนต์นี้สำเร็จอีกแล้วตู่ ทำคอนเทนต์เรียกทั้งแฟนคลับกับคนอยากรู้ ฝ่ายตรงข้าม ฮ่าฮ่าฮ่า บวกแต่มันได้ตังหลายหมื่นถึงหลักแสน ยิ่งดูกันมากๆโฆษณาก็ยิ่งเข้า มันก็ยิ่งได้ตังค์ก็อยู่ที่ตัวของเราจะสนับสนุนแบบไม่รู้ตัว หรือแบบไม่ตั้งใจ แต่มันได้เงินจริงๆ ข้อมูลจริงๆอ่ะเขาไม่มาพูดเพ้อเจ้อออกสื่อกันหรอกครับ เขาเก็บเงียบในชั้นศาลติดตามอย่างมีสติ ยึดหลักของกฎหมายเป็นหลัก ตำรวจอัยการศาลบนพื้นฐานของความเป็นจริง เน้นบนพื้นฐานของความเป็นจริง คดีความไม่ใช่ละคร อย่าไปสนใจพวกใบตองแห้งๆหน้าโทรศัพท์มือถือกันเลยครับ เดี๋ยวมันก็เหี่ยวแห้งตายไปเอง หรือเต็มใจจะตกเป็นเหยื่อของพวกเขาก็ตามใจ แค่หัวเรื่องของคอนเทนต์แหกตาก็ตะโกนด่ามันได้แล้วครับขอบคุณครับ